GQ Perfect Polo หมดขวด นี่ไม่เปียกเลยนะครับ นี่เลยครับ GQ Perfect Polo มาในกล่องพรีเมียมแบบนี้เลย แบรนด์แท้จาก GQ สีที่ผมสั่งมาเป็นสี Dark Red เป็นเสื้อโปโลเนื้อผ้าสะท้อนน้ำนะครับ แล้วก็ช่วยอำพรางเหงื่อด้วย เนื้อผ้านุ่มมากเลยนะครับ มาใส่กันเลย ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ สี Dark Red สวยแบบนี้เลยนะ ใส่เข้าไปปุ๊บรู้สึกได้เลยนะครับว่าเนื้อผ้าเนี่ยเบาสบายมาก ดูบริเวณแขนเสื้อนะ เขามีไล่สีด้วยนะครับที่ขอบ มาดูที่ปกเสื้อครับ ปกเสื้อตั้งได้นะ มี 2 สี และเสื้อ GQ Perfect Polo ตัวนี้ยังสามารถซึมซับเหงื่อได้ดีด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยข้างในของผมนะ เหงื่อไหลเต็มเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะ สังเกตที่เสื้อด้านนอกนะครับ ไม่มีคราบเหงื่อซึมออกมาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ ขออนุญาตนะครับ ข้างในเนี่ยเหงื่อออกเลยนะ แต่ว่าเหงื่อเนี่ยไม่ซึมออกมาข้างนอกเลยนะครับ ซึมซับน้ำได้ดีมาก และ GQ Perfect Polo ตัวนี้ยังสามารถสะท้อนน้ำได้ด้วย เวลาน้ำหกใส่เสื้อ น้ำก็จะไม่ซึมเข้าเนื้อผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองน้ำเปล่าราดให้ดูนะ หมดขวด นี่ไม่เปียกเลยนะครับ จะใส่อยู่บ้านก็ได้ ใส่ไปทำงาน ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ถ้ากำลังมองหาเสื้อโปโลอยู่ แนะนำเสื้อโปโลของ GQ รุ่นนี้เลย Perfect Polo มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย